สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารอเนกนิทัศน์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นวันสุดท้าย มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีรวม สามพันห้าร้อยสามสิบหก คน มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชให้บริการวิชาการแก่สังคมเพื่อส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิตแก่นักศึกษาและประชาชนร่วมกับหน่วยงานภาครัฐเอกชนและชุมชนจัดโครงการและกิจกรรมรูปแบบต่างๆเพื่อพัฒนาความรู้และอาชีพทั้งยังได้รับการจัดสรรทุนวิจัยจากหน่วยงานภาครัฐเอกชนมูลนิธิและกองทุนต่างๆทั้งในและต่างประเทศตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ โครงการเป็นทุนวิจัยประเภททางไกลและวิจัยวิชาการที่สร้างองค์ความรู้เพื่อสนับสนุนส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนให้มีการพัฒนาด้านการวิจัยและนวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันปรับรูปแบบการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับมาตรการโควิด สิบเก้า เอื้อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ปรับแผนการศึกษาเป็น สาม รูปแบบได้แก่แผนการเรียนก หนึ่ง ศึกษาด้วยตนเองจากเอกสารการสอนชุดวิชาหรือการทำกิจกรรมการเรียนการสอนใน e-learning มีการวัดและประเมินผลจากการสอบประจำภาคการศึกษา หนึ่งร้อย คะแนน แผนการเรียนรู้ก สอง ศึกษาด้วยตนเองจากเอกสารการสอนชุดวิชาร่วมกับการเข้าร่วมกิจกรรมสอนเสริมเพื่อเสริมความเข้าใจในเนื้อหาเน้นการสอนแบบติวตามหน่วยการสอนทั้งแบบเผชิญหน้าและการสอนเสมือนจริงแบบใช้เทคโนโลยีมีการวัดและประเมินผลจากกิจกรรมสอนเสริมและการสอบประจำภาคการศึกษา และแผนการเรียนรู้ก สาม ศึกษาด้วยตนเองจากเอกสารการสอนชุดวิชาร่วมกับการร่วมกิจกรรมร่วมเรียนรู้เพื่อประยุกต์ใช้องค์ความรู้และเพิ่มพูนประสบการณ์จากการทำกิจกรรมทั้งการสอนแบบเผชิญหน้าและการสอนเสมือนจริงแบบใช้เทคโนโลยีมีการวัดและประเมินผลจากกิจกรรมร่วมเรียนรู้และการสอบประจำภาคการศึกษา นำนวัตกรรมการจัดสอบออนไลน์มาใช้ในการจัดสอบช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบันทำให้นักศึกษามีทางเลือกในการสอบและประเมินผล สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดการประชุมระดับรัฐมนตรีด้านการศึกษาแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกว่าด้วยเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเป้าหมายที่สี่การศึกษา สองพันสามสิบ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมแชงกรีล่าเขตบางรัก ทรงเปิดการประชุมระดับรัฐมนตรีด้านการศึกษาแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกว่าด้วยเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเป้าหมายที่สี่การศึกษา สองพันสามสิบ ครั้งที่สอง Asia Pacific Regional Education Conference หรือ อาร์ พี เอ เอ็ม ทู กระทรวงศึกษาธิการร่วมกับสำนักงานยูเนสโกกรุงเทพ องค์การยูนิเซฟ กระทรวงศึกษาธิการวัฒนธรรมกีฬาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีประเทศญี่ปุ่นและกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาจัดขึ้นในหัวข้อการฟื้นฟูและการเปลี่ยนแปลงด้านการศึกษาเพื่อมุ่งสู่ระบบการศึกษาที่ตอบสนองเชื่อมโยงและยืดหยุ่นมากขึ้น การเร่งดำเนินความก้าวหน้าเพื่อบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเป้าหมายที่สี่การศึกษา สองพันสามสิบ เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเชิงนโยบายโดยเฉพาะประเด็นปัญหาแนวปฏิบัติและนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงด้านการศึกษาที่เกิดขึ้นหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำรัสเปิดการประชุมแล้วส่งฝั่งผู้บริหารองค์การระหว่างประเทศกล่าวถ้อยแถลงเพื่อร่วมแสดงพลังแสดงวิสัยทัศน์ผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและขับเคลื่อนที่เข้มแข็งในการพัฒนาการศึกษาเพื่อประโยชน์ของประชาชนทุกคนในภูมิภาค การประชุม อาร์ พี เอ็ม ทู ประกอบด้วยการประชุมเชิงวิชาการและการประชุมระดับสูงซึ่งเป็นการประชุมโต๊ะกลมระดับรัฐมนตรีมีการประชุมและกิจกรรมคู่ขนานในหัวข้อย่อยต่างๆอาทิการฟื้นฟูการเรียนรู้และจัดการวิกฤตการเรียนรู้ความเสมอภาคความครอบคลุมและความเท่าเทียมทางเพศ การเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัลอุดมศึกษาและการศึกษาผู้ใหญ่ การศึกษาเพื่อการเปลี่ยนแปลงและการดูแลเด็กปฐมวัย ภายหลังการประชุมจะมีการรับรองถ้อยแถลงกรุงเทพปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ให้ความสำคัญกับการเปิดเรียนอย่างปลอดภัยการฟื้นฟูการเรียนรู้และความต่อเนื่องในการเรียนรู้รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการศึกษาเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน จากนั้นทรงเปิดนิทรรศการด้านการศึกษาของหน่วยงานต่างๆ อาทินิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในฐานะที่ทรงเป็นทูตสันถวไมตรีของยูเนสโก ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านการศึกษา พัฒนาคุณภาพชีวิต ช่วยเหลือเด็กและเยาวชนทั้งในประเทศและต่างประเทศมาโดยตลอด ทรงให้ความสำคัญเรื่องการศึกษาและการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรม ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาประเทศให้ยั่งยืน นิทรรศการของสำนักเลขาธิการองค์การรัฐมนตรีศึกษาแห่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นำเสนอข้อมูลที่มีประโยชน์ต่อการฟื้นฟูการศึกษาและการปฏิรูปการศึกษาจากวิกฤตโควิด สิบเก้า นิทรรศการของศูนย์ประสานงานการศึกษาของผู้โยกย้ายถิ่นฐาน เรื่องการฟื้นฟูการศึกษาสำหรับผู้โยกย้ายถิ่นฐานในจังหวัดตาก นิทรรศการของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา เรื่องบทบาทของผู้ปกครองในการส่งเสริมพัฒนาและการเรียนรู้ของเด็ก นิทรรศการของมูลนิธิบ้านเด็กเพสทาลอสซี่ เรื่องการรวมภาษาและวัฒนธรรม การเสริมอำนาจทางดิจิทัลและการศึกษาแบบทวิพหุภาษา โดยใช้ภาษาแม่เป็นฐาน เพื่อการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมมากขึ้น ในเด็กกลุ่มชาติพันธุ์ นิทรรศการขององค์การยูนิเซฟ นำเสนอข้อมูลและแนวทางฟื้นฟูการศึกษา การปฏิรูปการศึกษาให้มีความยืดหยุ่น ครอบคลุม เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและส่งเสริมความยั่งยืน นิทรรศการขององค์การยูเนสโก ติดตามผลการศึกษาระดับโลกในปีต่างๆ และนิทรรศการของกระทรวงศึกษาธิการด้านการศึกษาของประเทศไทย เช่นแผนพัฒนาเด็กปฐมวัย และการจัดการศึกษาปฐมวัยในยุคโควิด โครงการเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส และการศึกษาสำหรับผู้ใหญ่ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท
วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้พระภิกษุและคณะบุคคลต่างๆเฝ้า และเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ พระครูโกศลสิกขกิจ พุทธวายาโม เจ้าคณะอำเภอภูสิงห์ธรรมยุทธ จังหวัดศรีสะเกษเฝ้าถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ในโอกาสนี้คณะบุคคลร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายสุกิจจันทอง ผู้อำนวยการองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ และที่ปรึกษา และนายกสมาคมสโมสรองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ นำคณะกรรมการสมาคม และผู้สนับสนุนการดำเนินงาน โครงการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศล คนสร้างป่า ออป ครั้งที่ สี่ทับสองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยกับน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเก้าอี้เพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลเอกจรัญ กุลวณิชนายกสมาคมผู้อาสาสมัครช่วยการศึกษาและคัดเลือกพ่อตัวอย่างแห่งชาตินำคณะกรรมการบริหารสมาคมและคณะกรรมการจัดงานพ่อตัวอย่างแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากการจัดงานโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายดนุชาสินทวานนท์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานำนางวันวิมลเกิดผลและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินเลขที่ สี่เจ็ดหกสี่สาม เนื้อที่ เก้าสิบเก้า ตารางวา และโฉนดที่ดินเลขที่ สี่เจ็ดหกสี่สี่ เนื้อที่ เก้าสิบเก้า ตารางวา ตั้งอยู่ที่แขวงสายไหม เขตสายไหม กรุงเทพมหานคร เพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนา นาวาเอกหญิงวรัญญาคุ้มผาติ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า ประธานชมรมพยาบาลสี่ลาว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นำคณะผู้บริหารชมรม เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นางสาวอุศนีมหากิจสิริประธานกรรมการบริษัท เค เอฟ ยู จำกัด นำคณะผู้บริหารบริษัท เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ หลังหักค่าใช้จ่ายจากการจำหน่ายโดนัทต้นแบบหน้าพระราชทาน พายต้นแบบหน้าพระราชทาน และน้ำผลไม้ สูตรพระราชทานรวมทุกสาขา ระหว่างวันที่ สอง ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นายอีเดนวูน อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลลา ในโอกาสที่จะครบวาระการดำรงตำแหน่งอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย ในโอกาสนี้ นางชลิตาเลิศวินยู ผู้อำนวยการฝ่ายความร่วมมือรัฐบาลไทย สถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วยนายโนริอากิยามาชิตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนเป็นการส่วนพระองค์ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบสามนาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จเป็นการส่วนพระองค์ไปอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาบรมราชินีนาถโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนในการทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์หน่วยศัลยกรรมเพื่อพระราชทานความช่วยเหลือและการรักษาพร้อมทั้งทำหมันให้กับสุนัขที่เจ็บป่วยของประชาชนจำนวนสามตัว สุนัขตัวแรกเป็นสุนัขพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดเพศเมียชื่ออบเชยอายุห้าปีซึ่งเป็นมะเร็งเต้านมและไส้เลื่อนที่หน้าท้อง ส่วนสุนัขตัวที่สองเป็นสุนัขพันธุ์ผสมเพศผู้ชื่อวิวอายุสิบสี่ปีมีปัญหาเนื้องอกที่ถุงอัณฑะเนื้องอกบริเวณหน้าท้องและเนื้องอกที่ริมฝีปาก และสุนัขตัวที่สามเป็นสุนัขพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกเพศผู้อายุห้าปีชื่ออบเชยมีปัญหาต่อมลูกหมากอักเสบเนื้องอกที่ถุงอัณฑะและเนื้องอกบริเวณขาหน้าขวา ในการทรงงานวันนี้ทรงฉีดยานำสลบและให้ยาสลบเข้าหลอดเลือดทรงใช้ยาดมสลบเพื่อคงภาวะการสลบตลอดระยะเวลาการผ่าตัดแก่สุนัขทั้งสามตัวเพื่อให้สัตวแพทย์ได้ทำการรักษาด้วยการผ่าตัดนำเนื้องอกออก พร้อมทั้งทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพของสุนัขด้วยพระองค์เองอย่างใกล้ชิดผ่านจอมอนิเตอร์ที่แสดงผลอัตราการเต้นของหัวใจอัตราการหายใจความดันโลหิตรวมถึงอุณหภูมิของร่างกายเพื่อทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขระหว่างการผ่าตัดให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ภายหลังเสร็จสิ้นการผ่าตัดทรงฉีดยาชาเฉพาะที่บริเวณรอบแผลผ่าตัดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระงับความเจ็บปวดให้กับสัตว์ป่วย สำหรับเนื้องอกเต้านมในสุนัขมักพบในสุนัขวัยชราและพบมากในสุนัขเพศเมียที่ยังไม่ได้ทำหมันรวมถึงพบได้ในสุนัขทุกสายพันธุ์ โดยอุบัติการของโรคเนื้องอกเต้านมในสุนัขพบว่ามีโอกาสเป็นเนื้องอกชนิดไม่รุนแรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นมะเร็ง ในกรณีที่เป็นมะเร็งเต้านมในสุนัขมีโอกาสแพร่กระจายไปยังอวัยวะอื่นได้ ทั้งนี้เนื้องอกเต้านมในสุนัขสามารถรักษาได้ด้วยการศัลยกรรม ส่วนสาเหตุของการเกิดเนื้องอกที่เต้านมยังไม่แน่ชัดแต่เชื่อว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศและยังป้องกันได้ด้วยการทำหมันก่อนเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์หรือก่อนแสดงอาการเป็นสัตว์ครั้งแรกสามารถลดโอกาสการเกิดเนื้องอกที่เต้านมให้เหลือเพียง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ การทำหมันหลังการเป็นสัตว์ครั้งแรกแต่ก่อนการเป็นสัตว์ครั้งที่สองลดโอกาสการเกิดเนื้องอกเต้านมเหลือ แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ในสุนัขที่ทำหมันหลังเจริญเติบโตเต็มที่แล้วจะถือว่ามีความเสี่ยงในการเกิดเนื้องอกเต้านมเท่ากับสุนัขที่ยังไม่ทำหมัน องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดสตูล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดสตูล ในโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน หกร้อยหกสิบสี่ ถุงไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ มีผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอเป็นผู้แทนรับมอบแทนราษฎรที่ประสบวาตภัยณหอประชุมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบสอง อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรที่ประสบเหตุวาตภัยและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบและได้ร่วมประชุมติดตามสถานการณ์การเกิดวาตภัยกับผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องรายงานการดำเนินการให้การช่วยเหลือด้านต่างๆรวมทั้งได้ให้ข้อเสนอแนะในการช่วยเหลือให้ราษฎรกลับมาใช้ชีวิตตามปกติสุขได้โดยเร็ว พร้อมกับลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวผู้ประสบภัยที่หมู่ที่หนึ่งตำบลเกตรีอำเภอเมืองสตูลจำนวนสามครอบครัวซึ่งเป็นผู้สูงอายุ ราษฎรต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น จากอิทธิพลลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยทำให้เกิดฝนตกและมีลมกระโชกแรงเป็นบริเวณกว้างในจังหวัดสตูลเมื่อวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาบ้านเรือนราษฎรทรัพย์สินมัสยิดและพื้นที่ทางการเกษตรได้รับความเสียหายราษฎรเดือดร้อนในเจ็ดอำเภอได้แก่อำเภอเมืองสตูลอำเภอละงูอำเภอควนกาหลงอำเภอควนโดนอำเภอมะนังอำเภอทุ่งว่าและอำเภอท่าแพรวมสามสิบตำบลหนึ่งร้อยสิบเจ็ดหมู่บ้านราษฎรได้รับความเดือดร้อนหกร้อยหกสิบสี่ครัวเรือนจังหวัดได้ร่วมกับหน่วยงานต่างๆและจิตอาสาพระราชทานเร่งสำรวจความเสียหายและให้การช่วยเหลือซ่อมบ้านเรือนให้แก่ราษฎรเป็นการเร่งด่วนแล้ว องคมนตรีประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการพระราชดำริฝนหลวง ที่กรมฝนหลวงและการบินเกษตรพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีประธานกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงและนายจรัญธาดากรรณสูตรรองประธานกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ติดตามการดำเนินงานโครงการพระราชดำริฝนหลวงในรอบ หก เดือนที่ผ่านมาซึ่งมีความก้าวหน้าด้านต่างๆได้แก่ด้านการปฏิบัติการฝนหลวงช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรที่มีความต้องการน้ำตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า รวม หกสิบสี่ วัน หกร้อยสี่ เที่ยวบิน มีวันฝนตกจากการปฏิบัติการรวม หกสิบสาม วันในพื้นที่ สามสิบเจ็ด จังหวัด ทำให้มีพื้นที่การเกษตรได้รับประโยชน์จากฝนหลวง แปดสิบสี่ล้านแปดแสนไร่ และมีฝนตกในพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนและอ่างเก็บน้ำรวม สามสิบสาม แห่ง รวมถึงปฏิบัติการฝนหลวงภารกิจยับยั้งการเกิดพายุลูกเห็บ ทำให้ไม่พบรายงานลูกเห็บตกในพื้นที่ที่ช่วยเหลือ ด้านความก้าวหน้าการจัดหาอากาศยานทดแทน เพื่อใช้ในภารกิจการปฏิบัติการฝนหลวงระยะ ห้า ปีจำนวน เก้า ลำ ด้านโครงการวิจัยและพัฒนาจรวดดัดแปลสภาพอากาศ ร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ เพื่อใช้บรรเทาภัยพิบัติในพื้นที่เสี่ยงเกิดลูกเห็บ และเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติการฝนหลวงเมฆเย็น ด้านโครงการวิจัยพัฒนาเครื่องบินเป้าอากาศไร้นักบิน เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติการฝนหลวงเมฆอุ่น นอกจากนี้ยังจัดตั้งศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการดัดแปลสภาพอากาศ ตามตำราฝนหลวงพระราชทาน อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี จบข่าวในพระราชสำนัก ดิฉันดาราการทองลิ่ม สวัสดีค่ะ